จำเรื่องเธอ เธอยังเพ้ออยู่ตลอดบางมือยังเผลอคิด
จะพูดเลย เมื่อกี้ก็นะครับเป็นศิลปินจากทางค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับพี่นำเบอร์วงศกรนะครับเจ้าของผลงานเพลงดังครับผมฮอมกหัวไปฝากป้าครับลำคาญกระบอกกันเดอร์แล้วก็อีกมากมายนะครับหลากหลายผลงานเพลงนะครับผม
นักเลงบ่ยาน มาแล้ว
อันนี้มีอีกหนึ่งสายนะครับเข้ามาแล้วครับผม สวัสดี เปิดไมค์เปิดไมค์
เปิดแล้วเปิดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนุกธนดลครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนป๊ายปายโอริโอพูดครับ
ค่ะ
โทรมาจากจังหวัดไหนครับนี่
โคราชค่ะ
โอ้คนโคราช
โคราชบ้านเองอ่ะ
ถึงว่าเสียงน่ารักขนาดนี้
โคราชบ้านเองอ่ะ
โคราชบ้านอิงค่ะ
โอ้โคราชบ้านเอง ซื้ออย่างน้อครับ
ค่ะ ป๋า
ซื้ออย่างน้อครับซื้ออย่างน้อ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวโอ้
ส้ม
ค่ะ
สวัสดีคุณเปรี้ยวด้วยก็แล้วกันนะครับผมจากทางโคราชเนาะเสียงกระมวลขนาดนี้หนาคือสิผู้งามคักเนาะ
ค่ะ
อยากฟังเพลงไหนเนาะครับคุณเปรี้ยว
เพลงโบกมือบายบายค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวหูถึงมากนะครับศิลปินคนนี้กำลังเหมือนกำลังจะพุ่งนะครับคุณเปรี้ยว
เพลงอะไรเนี่ย
ฝาก ค่ะ
โอ้ ขอบคุณคุณเปรี้ยวมากๆเลยนะครับฝากให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ฝากให้พี่สองคนค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ก่อนที่จะวางอยากถามว่ารู้ไหมว่าพี่นุกกับพี่ปายเป็นอะไรกันเอ่ย
เป็นแฟนกันค่ะ
ไม่ใช่นะครับเราเป็นเพื่อนกันครับ
รอ น้องปุยไฟกับน้องน้ำเหนือนะคะ
โอ้ เขารู้ชื่อลูกเราด้วย
มีรู้จัก พี่วีดูเลย
ติดตามทุกวันค่ะ
โอ้ขอบคุณครับนุกบอกเขาไปไงว่า ลูกนุกในอนาคตอ่ะผู้ชายอ่ะชื่อน้ำผู้ชายชื่อน้ำเหนือผู้หญิงชื่อปุยฝ้ายปุยฝ้ายก็ปายไงปอปายก็ปุยฝ้ายผู้ชายก็น้ำเหนือนุกก็น้ำเหนือไง ก็คล้ายคลึงกัน
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
ขอบคุณคุณเปรี้ยวมากๆนะครับผม นะครับจากโคราชนะครับ
ค่ะขอบคุณ
โคราชบ้านเองอ่ะ
ขอบคุณครับเพลงโบกมือบ๊ายบายของนุกธนดลครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
ครับกับโบถ่ายเขาขับก่อน
เอ้ารีบ
โอ้
โทษที สวัสดีครับเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเตะ
ภาพเขายังจับมือนับวันมันเลื่อนลา
ฮัลโหลครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับผมนุกธนดลแฟนป๊ายปาย รับสายครับ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมชื่อเต้โทรจากร้อยเอ็ดครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุ้นๆน่ะ
คุณรู้จักเหรอใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ตอนนี้เขา
อะไร ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าครับ
เต๊ะ ได้ยินสองหูสามหูหกหูตอนนี้18หูนั่งอยู่ตรงเนี้ยได้ยินหมด มีอะไรโทรมา
อยู่เยอะขนาดนั้นไม่กลัวตำรวจลงเหรอครับ
มีอะไรฮะโทรมามีอะไร
เอาผมก็ว่าจะมาขอเพลงดีเจครับผม
อยากฟังเพลงอะไรล่ะ
โทรจากละเอียดครับ
ก็อยากฟังเพลงอะไรล่ะก็ดีเจก็กินข้าวหมดแล้วเนี่ย
ดีเจครับไม่ผมว่าคนอื่นเขาเพลงเยอะแล้วผมขอ หนังสั้นสารวาน9 ตอนได้ไหมครับ
อะไรนะ
โปรโมท
ผมขอหนังสั้นสารวาน9 ตอนได้ไหมเปิดให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อคอมดับไปเลย คือเรา คือแต้มทำแบมแบมทำไฟล์หายหมดเลยอ่ะ
ผมโทรจากละเอียดครับ
ก็อยู่ขอนแก่นตอนนี้อยู่ขอนแก่นอยู่
ครับ
เนี่ยตอน
ไม่มีคนมอบให้นะครับพอดีผมโทร โทรศัพท์ไม่มีตังค์ให้เขาโทรหาครับเมื่อกี้ครับ
เอาเหรอ อะไรนะ
ผมฝากบอกคนได้ดูไลฟ์สดด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ผมโทรตั้งแต่ผมโทรประมาณ70
5,400 คน
สายครับ
ครับโอเคครับก็
ผมก็ว่าให้คนอื่นเหนื่อยคนอื่นก็คงเหนื่อยกับผมแน่นอนผมเพิ่งดูเมื่อกี้นี้ผมยัง70
พูดด้วย
สายเลย
ใช้คำว่าเหนือไม่ต้องใช้คำว่าเพลียฮะเพลียแบบเพลียแบบ นะฮะต้องใช้เพลียจิตนะฮะ
ผมโท รจากร้อยเอ็ดครับพี่
โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่น
มากันนี่แหละมากันนี่แหละ
ขอบคุณมากครับโทรจากไหนนะฮะโทรจากไหนนะครับ
ผมโทรจากกาฬสินธุ์ครับ ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดครับ
อ๋อจากร้อยเอ็ดนะอย่าโทรมาที่อื่นนะ
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าจะโทรมาต้องขับรถไปร้อยเอ็ดก่อนเข้าใจไหม
พอดีว่า ผมขอหนังสั้นสารวัน9 ตอนได้ไหมครับพี่เปิดให้ได้ผมได้ไหมครับ
คือ เขาไม่ปล่อยอ่ะเพลงหนังเรื่องนี้เขาไม่ปล่อย
ไม่มันมีใน YouTube อยู่พี่
อ๋อใน YouTube เหรอ
พี่
ผมขอฟังแต่เสียงนะพี่เลียวก็ได้พี่
ลีใช้คำว่าลีเลยเหรอฮะลี
ครับผมโทรจากร้อยเอ็ดครับพี่
โอเคฮะขอบคุณมากครับโทรจากร้อยเอ็ดนะฮะใช้คำว่าลีนะฮะ
ผมโทรจากร้อยเอ็ดครับ
โอเค
พรุ่งนี้ เมื่อกี้นี้ อันนี้เบอร์ใครโทรมาครับเนี่ย
โทรจากร้อยเอ็ดฮะ
ไม่ <laughs> เบอร์ใครครับเบอร์ใคร
อ๋อเหรอฮะก็เบอร์เป็นเบอร์ใหม่ขอ
ทำไมพี่นุกเสียงเปลี่ยนไปครับพี่นุกทำไมเสียงเปลี่ยนทำไมพี่เสียงพี่นุกเปลี่ยนไปฮะ
งรายการนี้ อะไรนะ ก็เปลี่ยนไปฮะก็กินน้ำเยอะนะครับก็ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรครับ
ผมขอคุยกับพี่นุ กกับ
น้องชื่ออะไรฮะ
ผมขอคุยกับผมโทรจากเลยครับพี่
น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ เตะครับ
คุณน้องอยู่จังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่ไม่มีหูเลยไงพี่ผมพูด8 ครั้งแล้วเนี่ย
คุณน้องอยู่จังหวัดอะไรไม่ได้ถามว่าตัวจากไหนถามว่าคุณน้องอยู่จังหวัดอะไร
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ทุ่งนาครับพี่
อยู่เอาเมื่อกี้บอกโทรจากร้อยเอ็ด
ใช่ครับโทรจากเลยครับพี่
สรุปอยู่ร้อยเอ็ดหรืออยู่ทุ่งนาครับน้อง
โอ้ยเจ้าเมากาแฟดิ
เอ้าเสียงคุ้นๆเหมือนใครอ่ะเหมือนเสียงใครวะ
โอ้คุยกันตั้งนานเพิ่งคุ้นเหรอ
ผมเป็นเงาเสียงพี่เต้ครับ
โอ้
อ๋อเงาเสียงเจ๊แอกแบบ เงาเสียงเจ๊เหรอ
ผมเป็นเงา เสียงพี่เต้ครับไปออกรายการคิดดูผมชื่อตุ่นครับพี่
โอ้คุณตุนคุณตุนคุณตุน
อะไรนะ
ผมชื่อตุ่นครับ
ตุนตระกูลตอเหรอ
ผมมีความสามารถนะพี่รับผมเป็นนักร้องในค่ายได้ไหมครับ
เล่น Free Fire เป็นไหมล่ะ
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าผมสามารถกินก๋วยเตี๋ยวหมดถ้วยได้ครับพี่
น้อง อ๋อนัดถ้าน้องจะเข้าสิงห์มิวสิกน้องต้องเล่น Free Fire นะตอนนี้เพราะว่าน้องจะถือสตาร์ทมาไม่ไหวนะไม่ได้แล้วนะเขาไม่รับแล้วเตะบอลน่ะเขาไม่เอา
ผมโทษจากร้อยเอ็ดครับพี่
โอเคขอบคุณมากน้องที่โทรจากร้อยเอ็ดนะครับผมโทรเข้ามาก็ฝากผลงานตัวเองเลยนะฮะ
ผมไม่ผมอยากฟังหนังสั้นสัก9 ตอนได้ไหมพี่แป๊บเดียวไม่นานหรอกพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับโทรจากร้อยเอ็ดเหรอฮะ
ครับโทษจากร้อยเอ็ดครับพี่
ปักหมุดให้ได้ไหมฮะตอนนี้ปักเลยได้ไหม เราจะไปหานะฮะ
ฟัง ไม่ได้ครับพี่ตอนนี้รถไฟมาไม่ได้ครับพวกผมวิ่งครับพี่ผมอยู่ทุ่งนาครับพี่
เอาได้ จอดข้างทางแล้ววิ่งลงไปเลยตอนนี้ถือค้อนไปด้วย คือพร้อมมากอ่ะ โทรจากร้อยเอ็ดเหรอฮะ
คือ ครับพี่ผมโทรจากลอนดอนร้อยเอ็ดครับพี่
โอเคฮะโทรจากร้อยเอ็ดขอบคุณน้องชายนะครับน้องชื่ออะไรนะครับน้องชื่ออะไรนะ
ผมชื่ออะไรบ้างเมื่อกี้นี่จำไม่ได้แล้ว
ชื่อตุ่นอ๋อชื่อตุ่นชื่อตุ่นนะฮะ
อ๋อชื่อตุ่นครับพี่ตุ่นครับ
ตุ่นเนี่ยเป็นตุ่นนี่เป็นเงาเสียงของเตะตระกูลตอนะฮะ
ตุ่น ใช่ครับเป็นคนที่เงาเสียงของพี่เต้ครับพี่
พูดเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วน้องโทรจากทุ่งนานะฮะตอนนี้น้องโทรจากร้อยเอ็ดนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่กาฬสินธุ์นะ
ใช่ครับพี่
บ่แม่นกะยะบ่แม่นกาฬสินธุ์หรอกกับบ่แม่นยะโส
พอดีผมโทรมาผมอยากคุยกับดีเจทั้งสองท่านนะครับผมไม่อยาก
ครับนี่ครับพูด ก็พูดอยู่เนี่ยดีเจพูดอยู่มึงว่าหมาเหรอนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อทำไมมีเสียงไม่ถ้าภาษาสั้นๆบ้านๆเขาเรียกเสือกครับพี่คำนี้พี่
อ่า อะไรนะ
สั้นๆบ้านๆเขาก็เสนอหน้าอะไรแบบนี้พี่
อ๋ออ๋อเหรอ
แต่ว่าผมโทรมาจากร้อยเอ็ดครับพี่
อ๋อโอเคขอบคุณมากน้องที่โทรมาจากละเอียดน้องขอบคุณที่อุตส่าห์เสนอหน้าโทรมานะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เมื่อกี้นี้ผมพยายามโทรผมพยายามโทรประมาณ70 สายพี่
เจ็ดเจ็ดบอกใครครับ
ครับ บอกพวกพี่อะครับพี่ชื่ออะไรครับ
บอก ทำไมฮะรับก็รับโทรจากร้อยเอ็ดก็รับแล้ว
ไม่ผมนั่งฟังพี่ลำเพลินคุยเมื่อกี้นี้ ผมว่า 99% เมานะครับพี่
อ๋อน้องลำเพลินวงศกรน้องชายสุดหล่อนี่เองเขาเป็นศิลปินจากแกรมมี่โกลด์นะฮะก็ขอบคุณน้องชายที่โทรเข้ามาร่วมสีสันน้องลำเพลินวงศกรเมื่อสักครู่นะครับก็ขอบคุณมาก
ผมไม่โก
อ่ะแล้วเราพูดคนเนี้ย
โทรมาสิแตง78สายผู้ใดสิทธิ์นั่นอยู่หัน
ผมคุณลองผมมันโทรไม่ติดพี่มันสายมันซ้อนกันเยอะมากครับพี่
ซ้อนกัน มันซ้อนกันด้วยเหรอสายไม่ซ้อนกันหรอก เขาก็
สายซ้อนกันพี่เพราะว่าผมโทรจากละเอียดไงผมเรียนซ้อนกัน
อ๋อโทรจากร้อยเอ็ดมันน่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ใกล้กว่าไอ้กรุงเทพนะเพราะว่าเราจะตัดสายเพื่อรับสายจากกรุงเทพก่อน
ตอนนี้ไม่มีงานทำพี่ตอนนี้พี่กินข้าวยังครับ
อ๋อรู้ครับรู้
พี่กินข้าวยังครับ
อะไรนะฮะ
พี่กินข้าวยังครับ
อ๋อทานแล้วครับทานแล้วฮะ
มีแฮมเบอร์เกอร์เหลือให้ผมสักชิ้นไหมพี่
แฮมกินแฮมเบอร์เกอร์เลยเหรอฮะ
พอดีไม่มีข้าวกินเลย
คุณกินแฮมเบอร์
ไม่พอดีผมไม่มีข้าวกินนะพี่มีไอ้พวกแฮมเบอร์เกอร์สักสองชิ้นไหมพี่
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็กินทอดแมงกอกสิคือกว่าเอเตะ
พอดี ลำบากมากพี่ตอนนี้จับกบตุ่มขายทุกวันพี่ทุกวันนี้
อะไรนะคืออะไรนะ
ผมจับกบตุ่มขายทุกวัน
กบตุ่มคืออะไรวะ
กบตุ่มที่มันอยู่ตามเสาไฟฟ้าพี่มันจับง่ายเลี้ยงไว้เชื่องมากเลย
อ๋อเขาเรียกว่าขี้กังคาก ขี้กังคากไม่ใช่ไหมกบตุ่มไม่ใช่กบ <laughs> ไม่ใช่กบตุ่มนะครับเรา เขาเรียกว่าขี้กังคากนะฮะ
ยังไงก็ ยังไงก็
หรือคางคกนั่นเองนะฮะ
ยังไงก็ ยังไงก็จัดให้หน่อยนะครับ สารวัน9 ตอนนะครับพี่
โอเคครับตัวจากไหนนะฮะ
ผมโทรจากร้อยเอ็ดครับพี่
โอเคฮะก็ขอบคุณมากนะครับน้องที่โทร
พรุ่งนี้ผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดโทรหาผมแน่นอนครับพี่เพราะว่าผมโทรผู้จังหวัดร้อยเอ็ดเยอะมากเลย
เราเห็น เพราะว่า อันนี้คุณตุ่นใช่ไหมครับ
คุณตุ่น
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่นุกธนดลหรือเปล่าครับเนี่ยเสียงคุณ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คุณตุ่นหรือเปล่าครับเนี่ยคุณตุ่นใช่ไหม
พี่นุก ติดฮะใช่ครับใช่ครับพี่ชื่อตุ่นครับ
อันนี้ อ๋อคุณตุ่น จริงๆจริงแล้วเขาเป็นเงาเสียงของคุณเต๊ะไงแต่
อ๋อ
ไม่
พี่บีเคยเห็นพี่บีเคยเห็นคุณเต๊ะใช่ไหมคุณเต๊ะเขาหน้าตาดีมาก
ผมรับ
เห็
เลยใช่ไหมตัวจริงอ่ะ
น โอ้ยตัวจริงมันหล่อ
อืม
เฮ้ยตัวจริงมันหล่อนะไอ้เต้
ครับ
พี่เลขบัญชีพี่อะไรพี่มีบัญชี
ตัวจริงมันหล่อมากบอกเลยว่าตัว
หล่อมากเลย
จริงไม่กวนตีนนะ
อืม
ตัวจริงมันไม่กวนตีนอยู่ใกล้ๆหน้าตบมากเพราะว่ามันไม่กวนตีนหรอกนะฮะอยู่ใกล้ไม่ได้
ใช่ครับ
มันยังไม่มี
ก็
อะไรนะฮะ
คือผมปรับลุกไม่ทันพี่ไม่รู้ว่าผมคุยจะคุยกับใครดีครับพี่
อ๋อคุยก็คุยกับผมนี่แหละฮะ
อ๋อ
เจ้าของเพลงดังนะฮะ
คือแบบ พี่ชื่ออะไรครับ
อะไรนะ
พี่ชื่ออะไรครับ
สาบานให้มึงตายไหมมึงรู้จักอ่ะ
ไม่อ๋อพี่วีเหรอพี่วีใช่ไหมครับ
สาบานมึงตายไหมล่ะมึงจำกูไม่ได้อ่ะฮะ
อ๋อสวัสดีครับพี่วีสวัสดีครับพี่วี
มึงต้องจำกูได้แล้วแหละจังหวะเนี้ยมึงต้อง
บอก บอกกันมากี่สิบนาทีเนี่ย
พี่ที่แต่งพี่ที่แต่งชุดหญิงนั่นเหรอพี่ที่ลงเฟซใช่ป่ะพี่
เขาไปตัดไปลงเขาตัดไปลงแกล้งเฉยๆเจ๊ติ๋งก็บอกให้แฟนคลับตัดเขาก็ตัดไป
อ๋อ
จริงๆเขา
เออ ไม่รับสายอื่นเลยเหรอพี่คุยนานแล้วนะพี่
อะไรนะ
พี่จะไม่รับสายอื่นแล้วคุยนานแล้วนะ
มึงก็วางสิมึงโทรจากไหนอ่ะ
ผมโทรจากละเอียดครับพี่
โอเคขอบคุณมากนะฮะก็
จะละเอียดไม่ผมต้องฝากขอเพลงขออะไรสิพี่พี่ต้องถามเหมือนพี่เคยถามทุกคนสิพี่
มาก อ๋อ มึงอยากฟังเพลงอะไรล่ะ
ผมไม่ฟังเพลงพี่ผมขอดูสวัสดิ์เก้าตอนพี่
อ๋อเขาไม่เปิดสะดวานน่ะเขาไม่เอาแล้ว
ดังนั้นขอเพลงของพี่เต้ก็แล้วกันพี่เพลงอะไรก็ได้นะ
อ๋อเพลงบักเต้อันบ่า
ใช่พี่เปิดแค่ intro พอพี่แล้วก็ปิดนะไม่ต้อง
โอ้มึงอยากฟังเพลงไหนเพลงเตะตระกูลต่ออัปปีสุเพลงมึงอยากฟังเพลงไหน
ไม่ต้อง
นี่ โพสต์สุดท้าย
ฟังเพลงอะไรได้ที่เป็นเต้ตะกุตอครับ
โพสต์สุดท้ายโพสต์สุดท้ายของเตี้ย โพสต์สุดท้ายของเตี้ยน่ะ
อ๋อ
เพลงอะไรนะ
โพสต์สุดท้าย
โอ้คุณอยากหาคำบอกเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับเพื่อไทยของพี่นกธนดลครับพี่รู้จักเคยฟังอยู่ครับพี่
อ๋อรู้จักมึงต้องรู้จักจังหวะนี้มึงต้องรู้แล้วแหละว่าเพลงใครเป็นเพลงใครน่ะรู้จักไหมบอลโรแมนติกรู้จักไหม
โรแมนติก
ใช่
ผมถ้าเพลงไม่ถึงล้านวิวผมไม่ฟังครับพี่
มึงพูดดีๆมึงพูดดีๆมึงพูดดีๆนะมึงต้องพูดดีๆแล้วจังหวะนี้
ไม่ถ้าเพลงไม่ถึงล้านวิวผมไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ครับพี่
มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
เพราะ
มึงโทรจากจังหวัดไหนอ่ะมึงโทรจากที่ไหนนะ
เพลงมันเยอะ ผมโทรจากอุดรครับพี่
เอ้า มึงเปลี่ยนจังหวัดแล้วเหรอ มึงเปลี่ยน
อ๋อ ผมเพิ่งบินข้ามมาเมื่อกี้พี่ผมขี่รถขี่บิน
อ๋อบินข้ามมาก็ว่าเริ่มแล้วแหละเสียง
ใช่ครับพี่
อะไร
ก็ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ฝากอะไรครับ
มอบให้ไงดูสารวานเก้าตอนไงมอบมันต้องมีคนมอบสิ
โอ้
ปกติเขาถามชื่อถามจังหวัดถามชื่อเพลงถามคนมอบไม่ใช่เหรอ
ก็ขอฝากมาครับจะฝากอะไรครับก็ฝากมาแล้วอยากฟังเพลงอะไรครับ
ก็ผมชื่อตุ่นครับโทรมาจากร้อยเอ็ดครับพี่
อ๋อกูรู้แล้วแหละมึงไม่ต้องบอกบ่อย
อ๋อพี่
อ๋อนะครับเรา
ว่าได้ฝากซ้ำ
ขอบคุณน้องเต๊ะนะครับน้อง เต๊ะที่โทรเข้ามานะครับก่อกวนนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่โทรเข้ามาก่อกวนทำให้เรานะฮะก็เสียสมาธิกันไปเป็นแถบๆเลยนะฮะ
โอเคเลยโอเคเลย
หลังจากที่น้องเขากักตัวอยู่นานพอสมควรเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปนะฮะตอนเขาก็ นะฮะ เอาฝากดีเจต่อนะครับ
ตอนนี้เจก็จะไม่ปิดแล้วแหละ
อะไร